สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสาคูนึ่งมะพร้าวอ่อนนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีสาคูสีเขียว เกลือ น้ำตาลทราย เนื้อมะพร้าวอ่อน และน้ำกะทินะคะ เราจะมาล้างสาคูกันก่อนนะคะ เพื่อเอาฝุ่นแล้วก็แป้งออกนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราก็นำสาคูที่เราล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะ มาใส่ลงในชามผสมค่ะ สาคูที่ใช้นะคะ 400 กรัมค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป 120 กรัมนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบหวานนะคะ ก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป 188 กรัมนะคะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนค่ะ น้ำกะทิ 300 ml นะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จนน้ำตาลทรายละลายค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายและเกลือละลายแล้วนะคะ เราก็จะนำขนมไปตักใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ นำมาตักใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำไปนึ่งค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็นำขนมมานึ่งค่ะ นึ่ง 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ขนมที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ จะเม็ดสาคูก็จะเป็นสีใสแบบนี้นะคะ พักขนมไว้ให้เย็นนะคะ แล้วถึงจะแกะออกจากแบบพิมพ์ที่เราใส่ค่ะ ขนมเย็นแล้วนะคะ แล้วเราก็มาแกะออกจากแบบพิมพ์นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ สาคูนึ่งมะพร้าวอ่อนเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ